เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ลูกเต็มนะครับ นี่คือลูกทุเรียน ครับ ก็ ให้ผลผลิตพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ครับ อันนี้ถ้าเราใช้ <coughs> บีโกรนะครับฉีดพ่นนะครับ ก็ทำให้พูมันใหญ่ นะครับ พูใหญ่ ลูกสมบูรณ์เห็นไหมครับ นะฮะ ช่อนี้เขามีอยู่สองลูก นะครับสองลูกเห็นไหมฮะ ก็ โลหนึ่งก็ตกประมาณ200กว่าบาทนะครับ นี้ถ้าเป็นสองลูกนี้ 10กิโล นะ ลูกละ5กิโลนะครับท่านคำนวณดูครับว่าสองลูกนี้ได้เท่าไหร่ นะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ก็มีอยู่ประมาณ3ลูกนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับว่า วันนี้เราฉีดพ่นบีโกเข้าไปแล้วนะ ทำให้ลูกนั้นเริ่มสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็อยู่ นะครับ บนยอดอีกเยอะแยะมากมาย นี่ นะครับลูกสมบูรณ์หารเต็มนะครับ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เจ้าของสวนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านนิดนึงนะครับ